สวัสดีจ้าทุกคน
ของพี่ตัดออกแล้วเย็บเลยนะกางเกงที่เป็นชุดน่ะ
ใครอยู่ข้างหลังอะเนี่ย โซเฟียมาเข้ากล้องกันเร็ว
ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้
มานี่ มานี่มาเข้ากล้องกันเร็ว เรามาทำอะไรวันเนี้ย บอกเขาสิ วันนี้เรามาทำอะไร เรามากินชูชิ พูดสิ
หัวได้
อีอา
ตรงกลางได้ไหมสวัสดีครับ
ตรงรถไฟเหรอ
มาช้าตลอด คนสวยต้องมาสายนะช้าตลอดเลย นางงามออกช้า สวัสดีครับ ไม่เห็นไปสวิตมาโฮ้ยสวัสดีครับ
เดี๋ยวทำมั่งทำมั่งเอาอะไรเอานี่ไม่เอา
เห็นน้องอยู่น้ำมือ
โอ้มันยังพันอันนี้อยู่แหม่ตั้งตาซื่อๆมันมาหยิบน้ำจิ้มมาให้
เราจะอาหารทำไมล่ะ
เอาไปหยิบเอา
เอาตาย
แม่ แม่เขาถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอไอ้
ไอ้ตายเราจะได้ยังไงเนี่ย
เอา
ออม
หลายรอบด้วย
พี่โอ๊ะ
หลอกเขาหน่อยเขาจะได้กิน จุ๊บเบีย
อันไหน
ว้า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ทำไมน้องไม่ยิ้มอ่ะ เหมือนน้องจะกรวดน้ำให้ใครเลย เห็นถือแก้วอยู่นานแล้วแก้วก็เหมือนหมด
ทำไมทำตายอย่างนั้น
อุ้ยจะเคยดวดก็แมวยัง
มองไม่เห็นตัวเองอยู่ตรงไหนวะ
คนเดือดก็แมวโหดมันฮะ
เขาก็บอกอันปั๊บเราไม่
แล้วดวดดีอยู่เขาเจ็บ
ไปยังก่อน
ให้แล้วดวดให้โหดมันห้า
อ๋อนวดอ๋อ
แล้วดวดดีเลย คอย
ทั้งบ้านหนึ่งเดล่า
แล้วดวดดีอยู่แทบเส้นดีอยู่
อ๋อเนี่ย
ชั่วโมงเคยแขวนไป100เราเอาชั่วโมงแค่50 แล้วแต่ว่าให้เราไป100 ซื้อ
200 บาทไม่ได้แพง
พี่บุรีขอไอ้
ไปยัง
ยังว่ากิงบ่ยัง
มันเยอะ
เออ
ขอพริกหน่อย <laughs> ได้ไหม
จะซื้อเยอะนะ ถ้ามันบอกว่าไม่อั้น89
พริกสด
โอ้มีหน้าพี่มุกขึ้นสมองเลยดูที่มันเยอะอ่ะไอ
เออ
เขียนมาแบบเนี้ยถ้าส่งมาเขาเก็บตังค์แต่เขาไม่จ่าย
เนี่ยไอเนี่ย
อันนี้คือเจ้าเขาส่งมาละ
ก็คือบอกไว้ก่อนเลยอัน
บอกไว้เลย ถ้าเกิดส่งมาเขาเก็บเงิน แต่เราเขาไม่จ่าย
เหมือนมากินหมูย่างเลยเนาะ
แม่หมูกระทะเนาะ
ใช่เหมือนบุฟเฟ่
หมูกระทะเลยอ่ะ
ชูชิครับวันนี้
อ๋อโน่น
ขอบคุณมากค่ะ
พูดเดี๋ยวเขาจะเป่าได้แม่พาไปเต้น ทำร้าน
อ๋อมันตีมารอบดึก
ชูชีให้เป็นร้านหมูกระทะได้ไงอ่ะ
เออ
เออ
เพราะบรรยากาศมันให้ไง
พี่บุรีจะก็บอก
พิซซ่าก็มีนะ
ผู้จัดการจะได้ว่าเฮ็ดหมูกระทะ
โอ้ยร้าน ญี่ปุ่น
ร้านลวกปาก
เป็นร้านเหมือนร้านลาบเลยอ่ะ จากร้านญี่ปุ่นเป็นร้านลาบก็
ร้าน
โอ้ยเสื้อดำเสื้อดำนะเสื้อดำนะเป็นเจ้านาย เจ้านาย
คนเดียว
แสดงเปิดแล้ว
แปลกๆก็หลอกเขาเบิ่งซื้อไง
รู้ก็ส่งไปเอ๊ะเพื่อมีคนเห็นคือเขามาแต่เบิ่งแล้วมันบ่มีมันก็อันเดียวกันนี่
มันมี มันแย่มันแย่เลย
กูส่งมานี่
เออมันมีคน
เพราะกาแฟกับนมจะเสีย
เขาบอกแกได้กูก็ได้แค่38
นี่ไงซื้อนมมาน้องมันต้องใส่ตู้เย็น ไปได้อยู่